สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถเครนขนาด ห้าสิบ ตันนะฮะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นรถเครนของยี่ห้อ TADANO นั่นเองตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็น TADANO รุ่น TR ห้าร้อย เอ็ม สาม นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัว เอ็ม สาม ของ ห้าสิบ ตันเนี่ยถ้าเทียบมวยกับรถเครน ยี่สิบห้า ตันนะลูกค้าครับเขาจะเทียบเท่ากับตัว เอ็ม หก ของ ยี่สิบห้า ตันนั่นเองนะครับอ่าก็ถือได้ว่าเป็นรุ่นใหม่นะลูกค้าครับนี่รูปทรงเนี่ยก็จะเป็นโค้งๆหมดแล้วนะครับรูปทรงโฉมใหม่นะนี่ถ้าเรียกง่ายๆก็เป็นแบบพวกเครโวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่รูปทรงใหม่แล้วนะครับบูมเบิมก็โค้งแล้วนะครับไม่ได้เหลี่ยมเหมือนรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับนี่มาใหม่สวยๆนะฮะเป็นรถเครนสี่ล้อแบบนี้นะฮะเน้นความคล่องแคล่วคล่องตัวเป็นหลักเพราะว่าล้อของเขาเนี่ยสามารถปรับทิศทางล้อได้หลากหลายแบบมากๆนะครับอ่าสามารถ adapt ให้เข้ากับแต่ละหน้างานเนี่ยได้ดีมากๆไม่ว่าจะเลี้ยวล้อหน้าอย่างเดียวนะฮะหรือว่าไปเลี้ยวล้อหลังก็ได้หรือว่าจะเลี้ยวพร้อมกันสี่ล้อก็สามารถทำได้นะครับนี่ดีมากๆนะฮะอ่าแล้วก็ถัดมาสเปคขาเป็นขาไขว้แบบนี้นะครับหรือว่าขา X นั่นเองนะลูกค้าครับนี่ตะขอก็มีตะขอ ห้าสิบ ตันเต็มติดมาให้ข้างบนด้วยนะครับนี่มีสามอันเลยนะฮะตะขอ ห้าสิบ ตันตะขอ ยี่สิบห้า ตันนะครับมีมาให้ครบเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่หล่อๆสวยๆนะครับตัวนี้นะบูมเบิมสวยนะครับรอยร้าวรอยดามไม่มีนะฮะตัวนี้นะครับนี่นะฮะด้านข้างมีช่องเก็บของติดมาให้นะครับลูกค้าแล้วก็ control คุมการกางขาด้านข้างของตัวรถเนี่ยแน่นอนรถเครนจากญี่ปุ่นมีมาให้เรียบร้อยเลยเพื่อการกางขาที่หัวเก๋งละเอียดไม่พอนะครับก็สามารถมากางตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ยางเยิงสวยทุกเส้นนะลูกค้าครับตัวนี้นะครับงามๆนะฮะนี่รถเครนห้าสิบตันนะครับ งามจัดบอกเลยคันนี้นะครับ นี่นะฮะอันนี้ตะขอเล็กที่บอกนะฮะมีสามอันนะครับครบเลยนะครับนี่แล้วก็พวกช่วงล่างนะครับภายในมาสวยนะครับแห้งๆเลยจุดรั่วซึมไม่มีนะนี่นะครับอ่าเคโวห้าร้อยนะครับนี่อย่างที่บอกเป็นเคโวรุ่นใหม่แล้วนะครับแล้วก็ผลิตของเจ้าตัวนี้นะฮะจะเป็นปีผลิตหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับนี่นะฮะหล่อๆสวยๆนะครับโอเคเดี๋ยวมา test ระบบกันเดี๋ยวผมกางขานะลูกค้าสวิงตัวรถมาด้านข้างแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูระบบภายในกันนะฮะ test ระบบเบื้องต้นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอดูภายในเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันก่อนนะกันต่อนะขออภัยติดลิ้นพันนะฮะพอดูภายในเสร็จก็มาดูเครื่องยนต์กันต่อนะฮะเป็นตอนสุดท้ายของคลิปเรานะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะฮะ นี่นะครับตัดขึ้นมาก็สวิงตัวรถนะฮะยกแขนยืดบูมปล่อยสลิงนะครับกางคงกางขา test ล้อนะฮะนี่เลี้ยวสี่ล้อรอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือระบบการใช้งานตัวนี้ก็อยากให้ให้ดูเลยมาครบหมดนะครับนี่ safety ครบนะฮะกล้องหลังชัดแจ๋วนะฮะหน้าจงหน้าจอใช้งานได้ปกตินะตัวนี้นะครับนี่ระบบครบพร้อมลุยพร้อมใช้งานตัวนี้นะครับนี่หน้าจอภายในนะฮะสภาพภายในก็สวยดีปกติเลยตัวนี้นะครับนี่พร้อมลุยนะครับประตูสไลด์แบบนี้นะครับลูกค้านี่เน้นความคล่องตัวเป็นหลักเลยนะครับนี่แล้วก็หันหลังมาปึ๊บนะฮะก็เจอเครื่องของเขาเป็นเครื่องหกสูบเทอร์โบวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูสภาพเครื่องใกล้ๆนะครับ สภาพเครื่องสวยๆเนียนๆแห้งๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาในตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับแล้วก็รหัสเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ของนิสสันเองนะครับเป็น พี เอฟ หก นะตัวนี้นะครับนี่เครื่องเหมือนหกล้อสิบล้อเลยนะครับอ่ะโอเคอันนี้เป็นการพาชมสภาพเครื่องสภาพรอบคันสภาพภายในแล้วก็เป็นการลอง test พวกระบบการใช้งานเบื้องต้นของเจ้าตัว TR ห้าร้อย คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถเครน ห้าสิบ ตัน TADANO TR ห้าร้อย เอ็ม สาม คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันจุดรั่วซึมไม่มีนะฮะระบบ safety การใช้งานของเขาเนี่ยมาครบหมดเลยเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยค่าตัวของเขาก็ไม่แพงด้วยนะฮะคันนี้นะครับอยู่แค่ช่วงสี่ล้านต้นๆเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ